ตอนนี้เรามาถึง ไร่องุ่น ฮอลิเดย์พาร์ค
Holiday Park
ครับยิ้มหน่อยตัวเล็กตัวเล็กยิ้มหน่อยเร็วตัวเล็กยิ้มหน่อยเร็ว ยิ้มหน่อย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 
ท่าไหนคะ
เอาครับ เอานึกว่าถามผม ไป
ที่บ้านเรามายุโรปนะเรามาสวีเดน
ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปขึ้นรถไฟที่จะไปชมไร่องุ่นกันนะคะ มาตาม
สัมภาษณ์พี่ปุ้ยก่อนพี่สัมภาษณ์พี่ปุ้ยจะพาไปไหนครับผม
วันนี้เราจะมาทัวร์ออสเตรเลียกันนะครับ ก็เป็นโรงงานผลิตไวน์ไวน์นะครับ <laughs> เอาต่อต่อ
พี่แจ๊คครับ
สุดท้ายแล้วพี่แล้วครับสุดท้าย มาพี่เลยถ่ายรูปยึดตอนนี้ถ่ายวิดีโอถ่ายรูป
ถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอนี่ถ่ายวิดีโอ
สายถ่ายโอ้ย
ตอนนี้เราจะขึ้นรถไฟนะครับ เชิญครับเชิญครับ ไปชมไร่องุ่นครับเชิญครับฮะ
เย็นอุณหภูมินี้ติดลบ5 องศา
เดี๋ยวผมจะสัมภาษณ์เดี๋ยวจะสัมภาษณ์
ซูมซูมด้วย
มันมืดอ่ะมันมืดอ่ะ
เห็นไหมซูมไหม
มันมืดอ่ะ มันมืดอ่ะ
เอาปะปุ้ยดิ
เฮ้ยเรา
สัมภาษณ์หน่อยพาไปไหนพาไปเที่ยวไหนบอกเขา
ไวน์เปล่า
เอาไม้ก็
พี่จะพาผมไปไหนครับ
ชมไร่ครับ
มองกล้องนิดนึงครับ
ชมไร่แล้วก็พื้นที่บริเวณบางส่วนของโครงการครับผม
ครับผมครับผมไปเลยครับครับ เอาแล้ว ครับตอนนี้เราก็ได้เดินทางเพื่อจะไปชมไร่องุ่นกันแล้วนะครับ คณะ รัฐศาสตร์ของเรานะครับ ใจเย็นๆใจเย็นๆโอ้ครับ ไป ตอนนี้เรามาเที่ยววนอุทยานนะครับ
แต่ทีนี้กล่าวว่าจะรื้อออกแต่ก็ไม่รื้อออกเพราะว่าสามารถมาทำกิจกรรมในร่มได้เวลาอยู่ในช่วงหน้าฝนนะครับ
อ๋อครับ
ก็เลยไม่รื้อ
ส่วนใหญ่ที่มาจะเป็นกิจกรรมอะไรบ้างครับ
ก็จะมีสำหรับซุ้มตรงที่เรามองเห็นเนี่ยก็จะเอาไว้เล่น walk ครับ
Walk เล่นนี่เนาะ
Walk แล้วก็ส่วนกับเขาหลังนี้เป็นห้องประชุม
ครับผม ฉากยีราฟด้วย
ขับรอบเดียวจบเลยครับวันนี้
อะไรนะใช่นะครับ
โอเคประมาณ10 นาทีครับเดี๋ยว
ลงไปเลยครับลงไปถ่ายรูปลงไปถ่ายรูป
ภาพกล้องหมดเลย
กล้องพร้อมได้ไง
ไม่เป็นไรครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับอย่าวิ่งเร็วเดี๋ยวระวังจระเข้นะครับจระเข้ดุนะครับ พี่ปุ้ย มองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อยไม่ให้หลบกล้อง สู้กล้องหน่อยดิ เชิญเลยครับเชิญเลยครับ เอากับช้างเถอะ เธอมาอีก ทุกท่านเดินหน้ามา3 ก้าวครึ่ง พอพี่นุ้ย มองกล้องครับมองกล้อง
อันนี้มีเราหรือกล้องอ่ะ
ทั้งสองครับ มองกล้องนะครับ1 2เอามีคนสวนคนสวนครับคนสวนหลบก่อนครับคนสวน
1 2 3ครับ โอ้ยไม่รู้กล้องมันสวยหรือว่าคนมันสวย
ทั้งสองครับทั้งสอง ยี่โอ้ยจระเข้กัด
ของนุ้ยอีกคนนึงนะคะนุ้ยมาเยี่ยมเพื่อนที่สวนสัตว์ สวนสัตว์ Holiday
ขณะนี้เรากำลังมาส่องสัตว์นะครับ หนุ้ยถ่ายยังล่ะ
ทำให้หลานต้องเสื่อม
ถ่ายรูปแล้วก่อน
ถ่ายรูป
อันนี้ก็แม่แรกแรกนะครับ โอ้โหท่าโทรศัพท์ มาส่องสัตว์นะครับ ส่องสัตว์
ทางโน้นครับ
พี่ปุ้ยครับเราจะไปไหนต่อครับ
เราจะไปเที่ยวไร่องุ่นครับ
ครับผม
ชมกรรมวิธีในการปลูกองุ่นการผลิตไวน์
แล้วตอนเย็นเราก็จะไป ดื่มน้ำองุ่น <laughs> โอเคครับ
ถ่ายแรดหน่อยครับถ่ายแรดหน่อยครับ
พาไปถึงที่พัก
ตอนนี้เรากำลังจะถ่ายแรดอยู่นะครับ
อะไรนะ
ท่านไหนเนี่ย
พันที่
แรดพันกระสู้
พร้อมยังครับพร้อมจะไปสู้ยัง ไม่ต้องเดี๋ยว
ฮัลโหล
เขียวเชือกมัดเลยขาวอ่ะ
ทานมันพอไหมล่ะทาน
ยังไม่เป็นหน่วยเลย
ยังไม่มี
เรือนั่นน่ะ
ท่าที่ได้โอ้โหดูท่าแต่ละคน
พี่องค์พากลับมา
ถ่ายตอนที่ตกลงไปจริงได้ไหม
ได้ได้
จะตีมอย่างเดียวเลย
เอาใหม่
เอาตอนที่ตกจริง
เฮ้ยเดี๋ยวมันจะแยกไม่ออกระหว่างองุ่นกับคนนะเว้ย
งั้นพี่
วันแรกไม่ต้องห่วงมียาบ้าให้กิน
ไม่มีโอกาสพร้อมหรอกครับ
นี่เด็ดจริงได้ไหม
มันฉีดยาอยู่
ยอมได้ไง เอาให้มันเซ็ก
เล่เล่เล่ลุงไปถ่าย
หัวไม่ชัดมันเข้ามานั่นแหละไอ้ชาติหมา
พี่แจ็คหมา หมาแจ็คกินข้าวแล้ว
ขอให้เรียกหัว
เจ็บปากเลย
คุยเราไป
ถึงแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ชมสวนนะคะสวนองุ่นหลังจากที่ลัดเลาะไปนานเส้นทางเดิมนะคะก็
ไม่เมื่อกี้อ่ะไอ้ตรงนั้นนะป้าย holiday อย่างสวยก็ไม่ลงถ่าย
รถ
5,000 กีบ
5,000 กีบของหนู3,000 3,000ค่ะถุงหนึ่ง3,000ถุงหนึ่ง3,000รวมเป็น6,000นะคะ
แล้วตอนนี้เราก็
1,000 กีบนะคะเพราะว่าหลังจากที่เราได้เที่ยวขึ้นอะไรนะพี่ปื้ม รถไฟ
รถไฟ
รถไฟ รถไฟอะไรนะ รถไฟขบวนสุดท้ายเนาะรถไฟขบวนสุดท้ายเหน็ดเหนื่อยมากเลยค่ะอากาศก็ร้อน-5 องศา
อร่อยค่ะ อร่อย กินไหมคะ อร่อยค่ะ 5,000 บาท ตอนนี้เราก็จะไปกันที่พักนะคะ ตามมาเลยค่ะ
ตอนนี้เราก็มาถึงบริเวณที่เราจะพัก
เดินทางมาถึงบ้านพัก
ชี้ด้วยหนังเนี้ย
ส่วนนี้นะคะน่าอยู่มากเลยอากาศร่มรื่น
โอ้ ทีมงานมีใครบ้าง นี่ครับนี่น้องเล น้องเล
ว่าจะนอนหลับหรือเปล่าเพราะบ้านสวยมาก
นี่ คุณเกตเป็นไง น่าอยู่ไหมบ้านเนี่ย นี่ครับนี่คือกองคาราวานที่เรา เดินทางมาด้วยกันนะครับมีอยู่ 4-5 คันด้วยกัน
พี่โอ๊คมา
ครับตอนนี้เรากำลังจะเดินเข้าไปบริเวณบ้านพักแล้วนะครับ น้องพอลล่าน้องพอลล่า น้องพอลล่ากระจกหน่อยน้องพอลล่า ลงกระจกหน่อย
ตอนนี้
ให้สัมภาษณ์ก่อนสัมภาษณ์ให้สัมภาษณ์ก่อนสัมภาษณ์ก่อน
อุ้ยไม่
เป็นไงไม่รู้สึกไงเห็นบ้านสวยไหม น่าอยู่น่าพักไหม
เดี๋ยวถอยรถก่อน
ถึงที่พักแล้วที่พักคือ
หลังนี้หลังนี้หลังนี้
อ๋อที่พักด้านนี้นะคะที่พักด้านขวามือ <laughs> ลงทิศแต่ว่าฝั่งนู้นสวยกว่าเนอะก็ที่พักก็โอเคนะคะ สวยมากเลยบรรยากาศดีมากเลยนะคะ ไม่คิดเลยว่าจะสวยขนาดนี้นะคะ ตลอดเส้นทาง
ได้ครับได้
ทางที่มานะคะ อยากบอกทุกคนว่าสวยมากๆเลยค่ะ ขอขอบคุณพี่ปุ้ยนะคะ ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของเรานะคะคุณค่ะเชิญมาเลยค่ะเชิญตามมาเลยค่ะข้างในค่ะ
เป็นไงเป็นไง
ไม่ทำไมล่ะ เหรอ ว่าไงครับสวัสดีครับ
ทางนี้
อันนี้อย่าไปเชื่อมันครับมั่ว
แกที่มาเลยนะ
ไม่รู้เรื่องเลย
มากับควายก็เลยเหมือน
ถ่ายรูปพี่นี่ลูกเป็นของส่วนตัวเลย มาไว้ก่อนนะผมข้ามไว้
ตอนนี้ชีวิตนุ้ยมีแต่หมานำ
จะให้จะใช้ถ่ายรูปค่ะถือองุ่นมาบอกให้คาบไว้
จ้า
โอเคไหมคะ
เป็นผู้ชายไหม
สุภาพบุรุษค่ะสุภาพบุรุษ
ที่พัก ตอนนี้เรามาถึงที่พักของ
ปอปุ้ย
ตอนนี้เรามาถึงที่พักของ
ของ
ตอนนี้เราก็มาถึงที่พัก
พอผ่านไปแล้วค่ะเขาไม่สนใจเลย
เป็นเรือนหอที่สร้างไว้ให้นุ้ยครับ
เราสองคน
พอดีไอ้นุ้ยไม่รักดีก็เลยต้อง
ไปมีผัวน้อยค่ะ
เอา
ตากล้องมองแล้ว อันนี้
พี่หงเลยตัดบ้างนะ
สอง
โอ้ยไม่มีใครช่วยพอล่าหิ้วของเลยเหรอโอ้ยน่าสงสารจังเลย
เมื่อจะถ่ายเหมียว โอ้ทำไมเหมียว
เห็นคนสวยถ่ายภาพโป๊ร้อง
ถ่ายภาพ
ร้องทำไม มองกล้อง
งานนะคะผู้อยู่เบื้องหลังได้ทำงานกันหนักหน่วงมากเลยเนาะก็เนี่ยค่ะเชิญชมภาพนะคะเรามีหลักฐานนะคะหลักฐานที่ฟ้องอันนี้นะคะเป็นปลา มาจาก
น้องน้ำ
ขยับพี่เดี๋ยวเอาคันนี้ออก
มาจากบ่อค่ะ ที่แถวเรียกบ่อแต่แถวน้องบุญมากเรียกน้ำเฮ้ยที่ไหนวะ สั่งตรงมาจากอันนี้นะคะอัมพวาปลาค่ะมันตกมาเมื่อเช้านี้นะคะขึ้นเครื่องมาเลย เขาบอกว่าอร่อย มันใหญ่ขนาดนี้คงเป็นของพี่องค์แล้วล่ะ
เดี๋ยวมันไม่มีไส้แล้ว โอ้ลูกสาวใครหวานน่ารักจังหันหน้าหน่อยเร็ว
แต่ว่า
ไม่มี
ตัดกันสีผิว มันตัดกันสีผิว
จะเรียกอะไรนะพี่แจ๊ค ดีมาก
เป็นแป้งนะคะ
อร่อย บ้าน AF โหวตพี่แจ๊คออกไปสิ
อาหารนะคะมีมีดมาพร้อม มาที่หลังกลับมากินเลยอะค่ะ
เหรอ
แต่ว่า
เป็นไงหาทางเข้ายากไหม
ไม่ค่ะไม่พอดีมากับเจ้าถิ่น
เหรอ
คนขับรถเขามีความชำนาญค่ะ
เหรอ มาถึงแล้วก็ไปช่วยล้างจานเลยนะ
ต้องกินก่อนได้ไหมคะ
โอเคเชิญครับเชิญพักผ่อนตามสบายครับผม
ค่ะ
เชิญเพิ่งมาถึงเพิ่งจะมาถึง
ครับมีน้ำข้าวโพดขอบคุณครับ
อ๋อ
น้ำนม
มาถึงพร้อมนมลังเลย
นี่คืออภินันทนาการจาก ทีมของน้องตุ๊กน้องตั๊ก 10.1
จากใครอ่ะ
โทรศัพท์
อ๋อตั๊กโฆษณาหน่อยเร็ว มีอะไรมีอาหารวันนี้เมนูนี้ มีอะไรบ้างวันนี้
วันนี้มี
เล่
ปลาเผาค่ะอย่างที่เห็น
เหรอ
แต่ตอนนี้มันกำลังจะเป็นปลาไหม้
แต่อันนี้คือเป็นอาหารสำเร็จรูปแล้ว สามารถกินได้เลย
นี่คืออะไรเอ่ย แกะ
ท่านใดที่จะอาบน้ำเชิญได้เลย
แกะเผา
เป็ด
ครับอาบน้ำอาบท่าก่อนเข้า
ครับ
พบกันนะครับ
ให้พี่นุ้ย present
ปลาทับทิมพวกนี้มาจากแม่น้ำอเมซอน เกลือก็มาจากเกลือมาจากไหนนี่ไกลๆนะ
เกลือมาจากร้อยเอ็ด
เกลือมาจากไอ้นุ้ยเกลือมาจากไอ้นุ้ย
เรือมาจากละเอียดครับเรือสีเทา
ไอ้นุ้ยคนเอาเกลือมาเพราะนี่มันเค็ม มันเอามายัดไส้ปลาไอ้นุ้ยเอาเกลือมา นุ้ยใช่ไหมตอบมาเลย
เกลือมาจากตูดพี่แจ๊คกันแหละ
อ้าว ตอนนี้เราจะช่วยกัน
ตูต้าไอ้เกลือ
เผาปลาก่อนนะครับ
เกลือมาจากตรงบริเวณคอไอ้นุ้ยแหละที่เกลือขึ้นเยอะน่ะน้องนุ้ยน่ะน้องนุ้ยเอา
โอ้ไฟแรงไฟแรง
ยอด
เขาบอกว่าปลามาจากอ่างลำตะคอง
เหรอ
โอ้เหรอ
เขาเอารถมาขายหน้าอ่าง
ใครไปจับ ใครไปจับมาล่ะ
โอ้ตัวใหญ่นะ
เขาเอารถมาจอดขายหน้าอ่างลำตะคอง
แต่มันยังเป็นปลาเล็กๆครับ
นึกว่าไปตกมา เออเออเออ เออ
เฮ้ยเปิดเอาของ
ตอนนี้เรายังผ่อนคลายครับเราจะสู่
มันจะอะไรนักหนาก็เปิดไปเอามาให้หน่อยสิแค่นี้ทำให้ไม่ได้
ที่จะ
บ้านห้องไหนก็ไม่รู้เลย
ครับใครจะเอาทำเมียก็เชิญนะครับ
พี่แจ๊ค พี่แจ๊คจะเป็นผัวนี้สักวันหนึ่งแล้วเนี่ยก็ไปเร็ว
เมื่อเสร็จ
เราจะพาไปดูนะคะ อาหารสุดหรูนะคะ อาหาร สุดหรูของเรานะคะไดโนเสาร์ล้านปีนะคะ
นี่คือแตงโม
จับอะไรนะ
ตามมาเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะพี่ปุ้ยพี่ปุ้ยนำเสนอหน่อยค่ะ
หนึ่ง พี่แจ็คพร้อมน้องหนึ่งพี่เล็กเห็นหนึ่งสอง
ปุ้ยนำเสนอมานี่ พี่ปุ้ยนำเสนอหน่อยค่ะ
เห็นไหม
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เออหัวก็เหมือนกับหัวกะโหลกไม้จริงเลย
จ้าด้วย
อุ้ยน่ากลัวจังเลยอ่ะ
ไม่ปากมันเป็นจะงอยเหมือนในนั่นเลย
เป็นไดโนเสาร์เลยอ่ะ
พี่เรากินแก้มมันคนละข้างนะพี่กินแก้มด้านโน้นกินแก้มตรงนี้
นะ ไม่ปากมันเป็นจะงอยอ่ะ
เออน่าจะเป็นอย่างนี้แบบ
พี่เกดพี่เกด
พี่แจ๊คถ่ายรูป
หนึ่งสอง
พี่นุ้ยต่อดิ
น้ำจิ้มอะไรครับน้ำจิ้มอะไรครับ
น้ำจิ้มแพะ
น้ำจิ้มแพ้
อย่าให้พูดมากกว่านี้เลยค่ะเดี๋ยวน้ำลายมันจะเข้าไปในนี้เยอะ
รับบาปไหมครับแพ้รับบาปไหม
ไม่ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะไดโนเสาร์ค่ะไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ตัวน้อยของเรานะคะกำลัง
แพะไม่รับบาปนี่สิ
พิเศษตอนที่ได้เจอ เดินทางค้นหาตัวตน ใครหนึ่งคนที่รอฉันอยู่ จากในผู้คนร้อยพันที่ออก เดินทางเหมือนฉัน
บันไดบันไดบันไดเอาไปตรง
สองข้างสองข้าง
ลบบันไดเรา
สุดยอดเลย
บนทางที่แสนยาวไกล คนไม่เจออีกครั้งในใจ ฉันไม่รู้